สำหรับรถดีเซลรางโตกิวตัวถังสแตนเลสเนี่ยนะฮะ 12 คันเนี่ยก็แยกเป็นรถที่เป็นpower car นะฮะเป็นรถที่เป็นรถกำลังเนี่ยนะครับเป็นรถกำลังที่มีเครื่องยนต์เนี่ยขับเคลื่อนได้เนี่ย8คัน แล้วก็เป็นรถพ่วงเปล่าๆนะฮะอีก 4 คัน นะครับ ทีนี้พอปี 2526 เราสั่งซื้อรถดีเซลรางลักษณะเดียวกันกับไอดีเซลรางโตกิวตัวถังสแตนเลสแต่ทีนี้มาเป็นดีเซลราง THN แต่เป็นตัวถังสแตนเลสนะครับเป็นตัวถังสแตนเลส สั่งมา ทั้งหมด 40 คัน ตั้งแต่หมายเลข 11 1101 ถึง 1140 นะครับทั้งหมด 40 คัน รุ่นนี้ใช้ความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นดีเซลรางรุ่นแรกที่ใช้เป็นระบบรองรับน้ำหนักแบบแอร์สปริง นะครับก็คือ รถดีเซลราง THN นะครับปี 2526 2 ปีต่อมานะฮะ 2 ปีต่อมาเราก็สั่งซื้อเข้ามาอีกปี 2528 เป็นรถดีเซลราง NKF นะฮะก็คือเป็นฝาแฝดกันนั่นแหละกับดีเซลราง THN เพียงแต่ว่ามันจะมีอะไรแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็การ run ตัวเลขก็ จาก 11 ก็เป็น 12 นะฮะ 1201 นะฮะถึง 1264 ทั้งหมด 64 คัน ไอดีเซลราง 2 รุ่นนี้นะครับฝาแฝด2 รุ่นนี้นะครับก็จะต่างจาก RH กับ RHN ก็คือว่า THN กับ NKF เนี่ยก็จะเป็นรถดีเซลรางที่มีเครื่องของใครของมันของใครของมัน นะสามารถที่จะแบบ วิ่งไปได้คันเดียวเดียวเดียวโดดๆก็ได้ แต่ปกติเขาก็จะต้องพ่วงอยู่แล้วนะฮะ นะครับ ทีนี้ พูดมาถึงตรงเนี้ยนะครับเราลองเอามารวมกัน ลองเอามารวมกัน ขออนุญาตนะฮะตัดรถที่ไม่ได้เอาวิ่งแล้วเนี่ยออกไป เนี่ยก็คือรถดีเซลรางไทโกกุ เลิกวิ่งไปนานมากแล้วนะฮะ รถดีเซลราง นิกาตะ รถดีเซลรางโตกิวรุ่นตัวถังเหล็กนะ ปี 2509 รถดีเซลราง โตกิวสแตนเลสนะฮะสายแม่กลองเอาออกไปนะฮะ4รุ่นนี้นะครับ ทีนี้ เอาเฉพาะรุ่นที่ยังวิ่งใช้งานอยู่ จนถึงวันนี้ นะครับจนถึงยุคนี้จนถึงปีพ.ศ. 2564 ก็คือดีเซลราง RH ดีเซลราง RHN ดีเซลราง THN ดีเซลราง NKF 4 รุ่นนี้นะฮะ4รุ่นนี้นะฮะเป็นรถไฟ made in Japan เราซื้อเนี่ยตอนเราซื้อมาเราซื้อใหม่นะเราไม่ได้ไปซื้อของเก่าเขานะ เราซื้อของมือหนึ่ง รถดีเซลราง 4 รุ่นนี้ คือขุมกำลังของกิจการรถไฟ ในการรถไฟแห่งประเทศไทย วิ่ง ไปทุกสาย โดยเฉพาะ THN กับ NKF เนี่ยนะฮะวิ่งเป็นรถด่วนวิ่งเป็นรถชานเมืองวิ่งเป็นรถเร็ว ไปทุกๆเส้นทางของประเทศไทย ส่วน RH กับ RHN เนี่ย สร้างมาตั้งแต่ปี 2510 ปัจจุบันนี้ 2564 อายุการใช้งาน 50 กว่าปีแล้ว เนี่ยฮะถ้าเป็น RH นี่ก็ 54 ปีแล้วนะ ถ้าเป็น RHN นี่ก็ปีที่ 50 ครึ่งศตวรรษพอดี ฉะนั้น ผมถึงบอกว่า รถญี่ปุ่นมันดีจริงๆอันนี้ไม่ได้โม้เลยนะเพราะว่าเราใช้กันอยู่เนี่ยรถญี่ปุ่น เราเอามารวมกันรถ4รุ่นเฉพาะ4รุ่นนี้ไอ้รถตัดบัญชีนี้เอาออกไป4รุ่นนี้ที่มีวิ่งอยู่รวมกันแล้ว RH 20 คัน นะฮะ RHN 56 รวมกันเป็น 76 THN 40 NKF 64 รวมกัน4รุ่นนี้เป็นตัวเลขกลมๆได้180 คัน นะฮะ180 คันผมขออนุญาต ตัดออกไปสัก20 คันมันก็จะมีรถพวกเกิดอุบัติเหตุตัดบัญชีหรือว่ารถแบบชนรถที่มัน มีชนกันทางตรงทางตัดอะไรแล้วก็มันพังซ่อมไม่ได้ ออกไปสัก20 คันเหลือประมาณเลขกลมๆ150 160นะครับ160 คัน160 คันเนี่ยเพื่อนๆครับ นี่แหละครับคือรถญี่ปุ่น ที่วิ่งอยู่ในประเทศไทย รถไฟไทยสายเลือดเจแปน ของแท้ นะฮะอันนี้ข้อมูลนี้ ยืนยันได้นะครับผมทำงานรถไฟ นะฮะยืนยันได้เลยว่าอันนี้คือของจริง ทีนี้ว่า คำถามที่เพื่อนถามมาว่าเฮ้ย แล้วรถอายุ40 ปี จะเอา ที่จะเอามาเนี่ยที่เขาบริจาคมาให้เนี่ยจะเอาอะไรที่ไหน ก็อะไรเนี่ยก็ยังหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยของเรานี่ไง160 คันที่วิ่งไปวิ่งมายังรับส่ง ขนส่งผู้โดยสารขนส่งชีวิตคนมากว่าครึ่งศตวรรษแล้วเนี่ยเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาอยู่เนี่ย นะฮะ แล้วรถดีเซลราง ที่เขาให้มาเนี่ย ฮอกไกโดเนี่ยนะครับ อายุก็ยังน้อยกว่า RHN กับ RH อีกนะครับเป็นรุ่นน้องด้วยซ้ำ คำถามต่อไปนะครับ เรื่องอะไรผมชัดเจนนะครับ เพราะว่ารถญี่ปุ่นถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆรถดีเซลรางในบ้านเรารถญี่ปุ่นที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้ เกิน 80% นะฮะเกิน 80% เพราะฉะนั้นฟันธงได้เลยว่าไม่ต้องกลัวอะไร จะไม่มี นะฮะ ที่สำคัญก็คือปัจจุบันเนี่ยรถญี่ปุ่นที่อยู่ในบ้านเราทุกวันเนี่ยนะฮะอะไหล่บางอย่างนะฮะ คนรถไฟที่มักกะสันทำขึ้นมาเองด้วยซ้ำไป มันไม่มีแล้วฮะมันไม่มีบริษัท ไอ้ที่ว่าเนี่ยมันมารอผลิตอะไรให้ขายให้เราจนไม่รู้เราจะเลิกใช้เมื่อไหร่เนี่ย มันไปแล้วฮะมันไปผลิตรถรุ่นใหม่ๆหมดแล้ว นะฮะส่วนรถรุ่นเก่าๆเนี่ยมันเลิกผลิตแล้วฉะนั้นเรายังใช้ รถของเขาอยู่แต่ไม่มีอะไรเราก็ผลิตขึ้นมาเองไม่เห็นยากเลยเราผลิตได้โรงงานมักกะสันมีศักยภาพมากพอที่จะผลิตอะไรพวกนี้ได้ นะครับ ไม่ต้องถามนะว่าจะเลิกใช้เมื่อไหร่นะฮะต้องไปถามลุงข้างบ้านเอาเองนะฮะว่าเมื่อไหร่จะเอางบมาให้การรถไฟซื้อรถไฟใหม่สักที <laughs> นะฮะ นะฮะลองไปถามลุงข้างบ้านดู นะครับผมก็อยากได้ของใหม่คนรถไฟทุกคนเนี่ยเขาก็อยากได้ของใหม่กันทั้งนั้นแหละ แต่งบประมาณเนี่ยกรุณาส่งมาให้เราด้วยนะฮะ เราจะได้เอาไปซื้อจริงๆมันก็มีงบที่มาซื้อรถจาก50คันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดู แยกจากอันนี้อีกทีหนึ่งนะฮะมีงบประมาณมาแล้วล่ะแต่สั่งซื้อจากจีนนะ ไม่ได้ของญี่ปุ่นแต่ถ้าได้ของญี่ปุ่นนะโอ้โหผมจะแบบ ภูมิใจมากนะฮะเพราะของญี่ปุ่น ดีจริงๆ